นี้นะครับ สาขาวิชาว่าด้วยเรื่องของการแพทย์แผนไทยก็ดี ผู้ช่วยพยาบาลก็ดีเนี่ยเป็นสาขาวิชาที่ขาดมาก บุคลากรหลากหลายในสังคมไทยเราปัจจุบันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเลือกงาน แล้วก็จากสถิติที่ผมดูในกระทรวงแรงงานปัจจุบันณขณะนี้เองเนี่ยจะต้องมีคนว่างงาน แล้วสำคัญยิ่งคือประเด็นปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้น ซึ่งถือเป็นมหาอุทกภัยที่ใหญ่มากในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวในเรื่องของกระบวนการด้านแรงงานสูงมาก ในทุกๆปี จะต้องมีปัญหาเลยฮะในช่วงของธันวามกราเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เลยเนี่ยผู้ใช้แรงงานในสถานประกอบการต่างๆ จะต้องมามุ่งเน้นเกี่ยวเรื่องของการปรับค่าจ้างประจำปี การจ่ายโบนัส หรือแม้แต่เรื่องการประเมินผลงาน ท่านเชื่อไหมครับว่าอย่างน้อยคือในประเด็นที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการบริหารจัดการด้านแรงงาน โดยเฉพาะเรื่องแรงงานสัมพันธ์เนี่ยขณะนี้เอกระทรวงแรงงานมีมาตรฐานมีมาตรการในการรองรับหลายส่วน กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้มีการเชื่อมต่อ แล้วก็มีการสร้างภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะต้นแบบคือโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยได้ดำเนินการในการสร้างเป็นโรงเรียนฝึกอบรม แล้วก็เป็นโรงเรียนฝึกพนักงาน โดยเฉพาะเรื่องของสาขาต่างๆ ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของผู้ช่วยพยาบาล หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรพิเศษนะครับ รับรองว่าโอเคจบมาแล้วปุ๊บมีงานทำแน่นอน ใช้เวลาประมาณ หก เดือนนะครับ การได้รับเนี่ยหลังจากจบมาแล้วนะครับ เป็นหลักสูตรที่มีวุฒิบัตรเป็นประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลโดยตรงนะครับ ตรงนี้แหละครับที่มีความสำคัญมาก เพราะปัจจุบันนี้ การทำงานในกรุงเทพมหานครกับเจ็ดจังหวัดเนี่ยอัตราค่าจ้างอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบห้า บาท ในอัตราค่าจ้างที่จะต้องขึ้นมาเป็น สามร้อย บาทตามที่มีการพูดคุยแล้วก็มีการสรุปกันแล้วเนี่ยคือจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็อีก อีกหลาย ๆ จังหวัดที่จะตามมาคือจะเริ่มวันที่ หนึ่ง มกราปี ห้าหก ในสิ่งพวกนี้แหละครับที่หลาย ๆ ภาคอุตสาหกรรมก็เลยมามองเอ๊ะถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยเมื่อมีการพิจารณาการปรับค่าจ้างประจำปี ตามฐานค่าแรงขั้นต่ำแล้วเนี่ยทำยังไงประสิทธิภาพของคนงานจะดียิ่งขึ้น ตรงนี้แหละครับที่เป็นสองมุมฮะก็คือมุมของนายจ้างกับมุมของผู้ประกอบการหรือลูกจ้าง สิ่งเหล่านี้คือเป็นระบบทวิภาคีที่จะต้องเจรจาพูดคุยซึ่งกันและกัน เราเลยมีทางออกว่าขณะนี้เองโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยกับโรงเรียนฝึกอาชีพเนี่ยนะครับซึ่งถือเป็นโรงงานฝึกปฏิบัติเมื่อจบมาแล้วรับทำงาน ในสถานพยาบาลต่างๆเนี่ยหลายแห่งนะครับ ที่คนไทยเราจะมีผู้สูงอายุมากขึ้น ในอีกไม่กี่ปีนี้เองนะครับ ตรงนี้แหละฮะที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องสรรหาเฟ้นหาและฝึกและพัฒนา เพื่อจะป้อนบุคลากรต่างๆ ไปรับใช้ไปบริการ แล้วก็ไปในสถานประกอบการ โดยเฉพาะสถานพยาบาลให้มากยิ่งขึ้น ในระบบสาธารณสุขไทย เป็นประเด็นปัญหาใหญ่มาก โดยเฉพาะเรื่องของการหาบุคลากรที่หาไม่ทัน หาแล้วจะฝึกอย่างไร ในสถานพยาบาลทุกแห่งนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชน ส่วนใหญ่ทุกท่านจะเจอนะครับ เมื่อเราไปสถานพยาบาลแล้วเนี่ยก็คือพฤติกรรมการบริการจะทำอย่างไร ฝึกคนยังไงให้มีการบริการตอบรับอย่างดีที่สุด คนไทยเราเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งนะฮะที่มีการพัฒนา มีการฝึก มีการใช้อริยบทของคนนะครับ โดยการศึกษาจากเรื่องของรอยยิ้ม การมีไมตรี การยิ้มแย้มแจ่มใส การยกมือไหว้ การขอบคุณ การขอโทษ อันนี้แหละฮะเป็นวัฒนธรรมไทยแท้ๆ เราหาไม่ยากครับ ผมมีความเชื่อนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะเป็นปีที่เราเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยนะครับ เราถือว่าคนไทยได้เปลี่ยนไปสิ่งเหล่านี้ ก็คือความงดงามที่เป็นวัฒนธรรมไทยเดิมๆเราเนี่ยนะครับ เราเองแน่นอนครับ เรายิ้มง่ายเราเรียกว่า Smile Thailand และสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ คนไทยเป็นคนที่ยกมือไหว้สวยนะครับพูดจาเพราะ ความงดงามเหล่านี้นะครับ เป็นความงดงามที่เกิดขึ้นในแผ่นดินไทย ตรงนี้แหละครับ การหยิบฉวยโอกาสจากทางการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนั้น โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยก็เป็นองค์การหนึ่ง ซึ่งถือเป็นองค์การต้นแบบ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าต้องสามารถเสริมสร้างทุนมนุษย์สู่สากลให้ได้ ในหนังสือว่าเรื่องของพระมหากษัตริย์นักพัฒนาเล่มนี้เนี่ยนะครับเพื่อนผมได้รับมา ผมจำได้ว่ามาจากของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะครับ หรือสสวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนังสือ เล่มหนึ่งที่ผมชอบและอ่านหลายครั้งก็ยังประทับใจอยู่นะครับ ในหัวนี้ระบุว่าเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องของพระมหากษัตริย์นักพัฒนากับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ท่านเชื่อไหมครับว่าทำไมผมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดคุย ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติของไทยเราเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยปี ห้าห้า ก็จะเป็นฉบับที่ สิบเอ็ด ฉบับที่ หนึ่ง ถึงฉบับที่ แปด พูดเฉพาะเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ แต่พอฉบับที่ เก้า ฉบับที่ สิบ สิบเอ็ด เนี่ยเราคุยเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมอ่านแล้วอ่านไปอ่านมาก็ยังมีความชอบอกชอบใจ แล้วก็ถือว่าเป็นต้นแบบสำหรับการที่ผมจะเอามาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการทั้งตัวเองด้วย แล้วก็ไปบอกกล่าวในฐานะที่เราเป็นบริษัทที่ทำเรื่องของที่ปรึกษาการวางระบบ การจัดระบบ การเขียน เค พี ไอ การทำเรื่อง Balance Scorecard การทำเรื่อง Competency ต่างๆในองค์การ ในสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคม เราก็ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินการ ขณะนี้เองเนี่ยนะครับ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีอยู่ในเมืองไทยเราเนี่ยจะผลกระทบสูง เมื่อเจอผลกระทบแล้ว ถ้าหากเราเอาแนวคิดเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเสริมสร้าง เราถือว่าเป็นปรัชญาต้นแบบที่จะทำให้ทุนมนุษย์ของไทยเราเนี่ยอยู่ด้วยความพอเพียงโดยความพอประมาณและสำคัญยิ่งก็คือทำอย่างไรเราอยู่ได้ แล้วสังคมโลกเราไม่เบียดบัง ตรงนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าอย่างสูงยิ่งนะครับ แล้วแนวคิดดังกล่าวตรงนี้เป็นแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คุณงามความดีเช่นนี้นะครับ ในภาคอุตสาหกรรมต่างๆที่เจอผลกระทบ ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆภาคส่วนกำลังจะ เขาเรียกว่าเป็นการตีกลับแนวความคิด เอาแนวนี้นำมาใช้ใหม่ แล้วแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกับการตีกรอบแผนพัฒนา เอ อี ซี ของไทยเราเนี่ยนะครับทำอย่างไรเราจะสู่กระบวนการแห่งการแข่งขันโดยเฉพาะการเสริมสร้างทุนมนุษย์สู่สากลให้ได้ ในกระบวนการการวางแผนในเชิงระบบเนี่ยนะครับ ต้องเรียนบอกท่านผู้ชมกับทุกท่านได้เลยนะฮะว่าในสถานประกอบการต่างๆที่เจอปัญหาอุทกภัย ยังเรายังมีองค์การหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสสวนะฮะสสวทที่ครั้งที่แล้วได้มีโอกาสได้เรียนเชิญทั้งกรรมการแล้วก็ครั้งถัดไปจะมีการเรียนเชิญท่านคณะกรรมการบริหารรวมทั้งท่านนายกสมาคมเข้ามาพูดคุยรังสรรค์ผลงานต่างๆพวกนี้ผมถือว่าเป็นการที่เราจะรวบรวมนะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเป็นการเสริมสร้างพลังทางความรู้ความคิดแล้วเสริมสร้างวิธีการกระบวนการในการทำงานใหม่ๆจริงๆแล้วในวิธีการดังกล่าวตรงนั้นเนี่ยนะครับสังคมไทยเราได้มีการวางรากฐานไว้ยาวนานแล้วแล้วอย่าลืมนะครับว่าเรายังมีองค์การต้นแบบก็คือมีองค์การของสถานพยาบาลกล้วยน้ำไทย โรงเรียนฝึกอาชีพโรงเรียนฝึกพนักงานโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย ยังไม่พอครับเรายังมีเครือข่ายภาคีต่างๆหลากหลายซึ่งจะเข้ามาเชื่อมต่อทั้งหมดเลย ในสิ่งพวกนี้เห็นไหมครับเราพยายามจะให้ทุกท่านได้เล็งเห็นว่าทุนรู้สามารถสร้างได้ตั้งแต่สถาบันการศึกษานะครับเราสร้างตั้งแต่เรื่องของเยาวชนสังคมจนถึงสังคมครอบครัวแล้วเมื่อสร้างสังคมครอบครัวปุ๊บเมื่อหลายๆสถานประกอบการมีธุรกิจเราก็สามารถเสริมสร้างธุรกิจ ในยามวิกฤตย่อมมีโอกาสการมีโอกาสตรงนั้นเนี่ย ผมได้รับแนวคิดบางส่วน จากหนังหนังเรื่องหนึ่งผมดูแล้วดูไปดูมาก็ยังพอใจและ ชอบใจนะครับแต่ท่านคงจะนึกไม่ถึงนะครับว่าคุณหม่ำเนี่ย ได้แสดงหนังหนังเรื่องหนึ่งนะแล้วผมก็ยังชอบอยู่เมื่อคืนนี้ผมเอาหนังเรื่องนี้มาดูอีกครั้ง หม่ำหัวเหลี่ยม กับน้องเดี่ยวนะครับ ซึ่งมันมีอยู่มุมหนึ่งที่เขาพูดมาประโยคนึงแล้วกินใจผมมากกับคำว่าโอกาสเนี่ยมีอยู่รอบกาย ทำอย่างไรจะให้โอกาสเหล่านั้นเนี่ยนะครับเหมือนกับเราสูดอากาศ โอกาสกับอากาศเนี่ยประเด็นจะคล้ายๆกันหลายคนอาจจะไม่เข้าใจ เขาบอกว่าการที่เราต้องเจอกับ ทุกวันเนี่ยก็คือการสูดอากาศสูดลมหายใจอยู่ทุกวันเพื่อชีวิตดำรงอยู่ได้นะครับ โอกาสก็เช่นกันครับในยามวิกฤตย่อมมีโอกาสเนี่ยเราสามารถแสวงหาโอกาสได้ตลอดเวลา การยืนหยัดกับเรื่องของโอกาสเนี่ยนะครับเขาบอกว่าทำอย่างไรทำซ้ำๆทำเดิมๆทำแล้วบ่อยๆก็จะเกิดความเชี่ยวชาญเกิดความชำนาญการตรงนั้นนี่เป็นบ่อกเกิดแห่งความรู้ความคิดแล้วก็เสริมสร้างประสบการณ์เผยแพร่สู่สังคม สถาบันพัฒนาทุนเพื่อสังคมเนี่ยนะฮะมีการเยียวยาฟื้นฟูมีการบำบัดมีการดูแล สถานประกอบการรวมทั้ง ให้การศึกษาให้ความรู้แนวคิดกับผู้ประกอบการต่างๆหลากหลายขณะนี้เองเนี่ยเราเห็นนะครับว่ามีผู้ใช้แรงงานหลายท่านเจอผลกระทบ เจอปัญหาเรื่องภัยพิบัติเจอปัญหาเรื่องการเลิกจ้างมีปัญหาเรื่องของการจ่ายค่าแรงไม่ครบองค์ประกอบ ปีที่แล้วเราจำได้นะครับว่าสถานประกอบการหลายที่มีการจ่ายโบนัสกันมากเลย สำคัญยิ่งมีการพิจารณาปรับค่าจ้างประจำปีมากยิ่งขึ้นด้วย สำหรับปีนี้เราต้องเอาหัวจิตหัวใจสองด้านมาหันหน้าคุยกันก็คือทั้งผู้ประกอบการกับลูกจ้าง นะครับ เราอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ยนะครับเราอยู่ในสังคมองค์กรเดียวกันแล้วเราอยู่ในสังคมระดับประเทศเดียวกันแล้วก็คือประเทศไทย ตรงนี้แหละครับถ้าเกิดเราใช้การสื่อสารกระบวนการทางความรู้ความคิดผมเชื่อนะครับว่าเราสามารถฟันฝ่าวิกฤตไปอย่างแน่นอนและยิ่งไปกว่านั้น ที่ผมเรียนบอกตั้งแต่เบื้องต้นแล้วนะครับเดือนนี้เป็นเดือนของมหามงคลปีนี้เป็นปีมหามงคลปีถัดไปวันไหนๆเราสามารถทำให้เป็นวันแห่งความสำคัญแล้วทำให้มันเป็นวันแห่ง สีทองได้ตลอดเวลา ตรงนี้แหละครับทุกอย่างถ้าเกิดเราหากสามารถมองแล้วก็สามารถเหลียวมาดูแลซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเราสามารถเสริมสร้างความสุขให้เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ ขณะนี้เองเนี่ยนะฮะถามว่าอาจารย์ครับ สถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมกระทบไหมจากอุทกภัยผมเรียนตรงว่ากระทบครับ เราได้มีการเชื่อมต่อกับทางองค์การภาคีองค์การหนึ่งก็คือสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานี ท่านมนัสผลผู้สมบุญซึ่งเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานี แล้วก็เป็นประธานองค์การต่างๆหลากหลายอยู่หลายองค์การ ท่านก็กระทบ ยังไม่พอท่านยังเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จับมือเชื่อมกับภาคีเครือข่ายกับทางสสสหรือสำนักงานส่งเสริมการเสริมสร้างสุขภาพนะครับทำโครงการเรียกว่าเป็นโครงการปรับเปลี่ยนแนวความรู้ความคิด Happy Workplace ให้กับจังหวัดปทุมธานีที่ผ่านมาปทุมธานีกระทบอยุธยากระทบนนทบุรีกระทบแล้วขณะนี้เองเรากำลังเปิดรับสมัครองค์การต้นแบบตัวอย่างที่จะเสริมสร้างความรู้ความคิดสู่สังคมของสสสหรือ Happy Workplace ต่อไปในอนาคตเราไม่หยุดนี่แน่นอนครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับผมจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวเรื่องของการพัฒนาองค์การสู่ความยั่งยืนด้วยความสุขครับแล้วก็ช่วงนี้ผมขอพักสักครู่ครับ
ลบรอยสัก ปานแดง ปานดำ เชิญปรึกษาได้ที่ ประตูน้ำโพลีคลินิก โทร สองห้าสองศูนย์หกสามสาม สองห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ด สองห้าสี่ห้าแปดแปดแปด
ด้วยความรับผิดชอบที่มีมากกว่าผู้ผลิตยา ตลอดเวลา สี่สิบห้า ปี องค์การเภสัชกรรมจึงไม่หยุดนิ่งที่จะคิดค้นวิจัยพัฒนายา เพื่อดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทย อย่างเข้าถึงและเท่าเทียม จี พี โอ องค์การเภสัชกรรม รับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ
ลบรอยสัก ปานแดง ปานดำ เชิญปรึกษาได้ที่ ประตูน้ำโพลีคลินิก โทร สองห้าสองศูนย์หกสามสาม สองห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ด สองห้าสี่ห้าแปดแปดแปด
สนับสนุนรายการโดย
สมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมไทยหรือสสวท ซึ่งมีท่านนายกเพ็ญทิพย์พรเจเด็ด ท่านเองในรังสรรค์ผลงานรวมทั้งพยายามที่จะกอบกู้วิกฤตให้เป็นโอกาสของสังคมไทยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ท่านเชื่อไหมครับว่าสมาคมดังกล่าวตรงนี้มีสมาชิกมากกว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย องค์กร ขณะนี้เองเนี่ยที่เราคุยกันว่านิคมอุตสาหกรรมต่างๆหลากหลายประมาณเจ็ดแห่งเนี่ยเจอผลกระทบท่านเชื่อไหมครับว่ายังมีธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ภายใต้จากผลกระทบดังกล่าวเนี่ยมากกว่าเป็นหมื่นๆแห่งเลย ตรงนี้แหละครับที่สสวทเนี่ยได้จับมือร่วมกับทางกรมพัฒนากับกระทรวงอุตสาหกรรมทำการสำรวจ ความเสียหายสำรวจการเยียวยาที่ทางภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี นั้นควรจะต้องสร้างความตระหนักแล้วก็ภาครัฐให้ความสำคัญแล้วก็ให้โอกาสรวมทั้งให้การสนับสนุนอย่างไรตอนนี้เองเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมไปร่วมงานนะครับในวันที่สองวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่มีการจัดเกิดขึ้นของสมาคมโดยการร่วมฟื้นฟู เอส เอ็ม อี ไทยสู้วิกฤตอุทกภัย งานดังกล่าวนี้นะฮะมีความ ลึกซึ้งแล้วก็มีการดำเนินการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหลากหลายโดยเฉพาะเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของ เอส เอ็ม อี Bank แต่ยังไม่พอนะครับยังมีเรื่องของอุทกภัยกับการประกันภัยด้วย เอ่อเราได้เห็นการฟังโอกาสความหลากหลายในเรื่องของการดำเนินการในการแก้ไขอุทกภัยดังกล่าว แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะเรียนเชิญท่านนายกสมาคมเพ็ญทิพย์เนี่ยนะมาพูดคุยแบ่งปันความรู้กับพวกเราแล้วก็สมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมไทยเนี่ยนะครับกำลังจะทำความร่วมมือกับทางสถาบันทุนมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับเพื่อเผยแพร่ความรู้สู่สังคม เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมมีคำถามกลับมานะครับว่าอยากจะรู้เรื่องของกิจกรรมของโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยแล้วก็กลุ่มบริษัทในเครือทั้งโรงเรียนทั้งกิจกรรมต่างๆเดี๋ยวช่วงนี้ผมมีคลิปสั้นๆที่เกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมที่ทางโรงพยาบาล มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะทางนะครับทำไมเราต้องไปใช้บริการในโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยครับผมมีคลิปสั้นๆครับเชิญชมได้เลยครับ เห็นไหมครับว่าความสุขนั้นหาไม่ได้ไกลตัวมากมายนะสำคัญยิ่งก็คือตลอดระยะเวลาที่เราเกิดจน ดับสูญไปเนี่ยนะครับอย่างน้อยคือสถานพยาบาลบางครั้งเนี่ยเราจะต้องมองให้มีความสุขด้วยการเข้าไปเยียวยาไปดูแลไปบำบัดรักษาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องปกติของมนุษยชาติครับผมเองเนี่ยก็ประจำฮะทุกๆปีก็จะต้องมีการตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก่อนหน้านี้เองเราก็ยอมรับนะครับว่า พออายุย่างไปปลายเลขสี่แล้วเนี่ยเราก็คิดเอ๊ะทำยังไงดีร่างกายเราจะมีความสุขมากที่สุด โครงการของสสสโครงการเสริมสร้างสุขภาวะในองค์การ ก็เป็นรูปแบบหนึ่ง ที่ทำให้เรารู้เรื่องของ Happy Body ร่างกายจะต้องมีความสุขสูงสุดอย่างไรการออกกำลังกายการเยียวยาการดูแลตั้งแต่เรื่องการทานอาหารจนเรื่องการขับถ่ายเป็นเรื่องปกติครับ และสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องกิจกรรมต่างๆตรงนี้เนี่ยกล้วยน้ำไทยเองก็พยายามรังสรรค์ผลงานที่เราเห็นแล้วนะครับว่า มีกิจกรรมหลากหลายมีการเชื่อมต่อหลากหลายสำคัญยิ่งคือพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะแล้วกล้วยน้ำไทยเองก็เป็นองค์การต้นแบบที่เราคิดว่าจะต้องมาเชื่อมต่อภาคีเครือข่ายแนวความคิดของผู้บริหารสูงสุดไม่ว่าจะเป็นคุณอุไรศรีชเนตร คุณศิครินทร์ชเนตรหรือแม้แต่คุณ รองกรรมการผู้จัดการอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นภารกิจส่วนหนึ่งที่สำคัญมากคุณสรัญยูก็ให้แนวคิดต่างๆเกี่ยวเรื่องการพัฒนาองค์การครั้งที่แล้วผมมีโอกาสไปแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวเรื่องของ เค พี ไอ รายบุคคล ซึ่งผมเองมีโอกาสได้มีการรังสรรค์ผลงานร่วมกับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรติวัฒนศรีชัยกุลท่านผศนายแพทย์นิยม เราเอาปักศิลป์ที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพคณะแพทยศาสตร์มสวเราได้เขียนผลงานต่างๆกับทางคณะแพทยศาสตร์หลายท่านนะครับ เราคุยเรื่องของ เค พี ไอ รายบุคคล เรื่องของการบริหารจัดการเรื่องการตรวจประเมินเรื่องตัวชี้วัดสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับหลายๆท่านหรือหลายองค์การเลยเนี่ยยังมองภาพไม่ออก เราก็เลยมาตั้งโมเดลว่าทำอย่างไรเราอยากจะทำเรื่อง ที คิว เอ คือรางวัลคุณภาพแห่งชาติในสถานพยาบาลหลายๆแห่งก็ต้องใช้ตัวชี้วัดในสิ่งเหล่านี้และต้องมีการแยกประเภทนะครับระหว่างราชการกับภาคเอกชน ในส่วนของภาคเอกชนนั้นจะเป็นอย่างยิ่งคือต้องแสวงหากำไรแล้วแบ่งปันกำไรต่างๆกลับสู่สังคมด้วย โรงพยาบาลในแง่ของโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะครับพยายามแบ่งปันความรู้ต่างๆกลับสู่สังคม ทำกิจการให้กับสังคมยังไม่พอครับมีมูลนิธิของกล้วยน้ำไทยด้วย เห็นไหมครับว่าเราพยายามเอาตั้งแต่เรื่องมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเอาทั้งวิทยาลัยวิริยะ ของกลุ่มนครสวรรค์นะครับเอาเรื่องกิจกรรมต่างๆที่มีความดีงามของสังคมของมหาวิทยาลัยเรื่องการศึกษาเชื่อมต่อกับเรื่องของสถานพยาบาลซึ่งถือเป็นสถานพยาบาลต้นแบบเราคัดสรรเฟ้นสรรมาหมดแล้ว สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับอยากจะเชื่อมต่อว่าการเรียนรู้การไม่หยุดนิ่งนั้นเป็นเรื่องของการสร้างภาคีเครือข่าย การที่เราจะมีภาคีเครือข่ายที่ดีพอเนี่ยนะครับสำคัญยิ่งคือเราจะต้องเข้าไปทุกองค์ประกอบทุกอนูแล้วต้องเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ ในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยนะครับเราจะไปดำเนินการการพัฒนาการฝึกอบรมบุคลากรโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการละลายพฤติกรรมให้กับองค์กรบริษัท ลิคิเซ่ไรติ้งซึ่งงานนี้เนี่ยนะครับเราจะไปจัดที่นครนายกเราถือว่าเป็นการผนึกกำลังครั้งหนึ่งจากวิกฤตให้เป็นโอกาสองค์กรนี้มีการรวมจิตรวมใจบุคลากรจากอุทกภัยเนี่ยนะครับไปรังสรรค์งานต่างๆจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยที่บริษัทนี้เนี่ยตั้งมาหลายสิบปีเลยเราถือว่าเป็นองค์การต้นแบบซึ่งผมอยากจะไปรื้อค้นแนวคิดของทางผู้บริหารว่าทำอย่างไรองค์การประสบความสำเร็จได้ทำอย่างไรองค์การไม่ทิ้งบุคลากรและทำอย่างไรยามวิกฤตนั้นองค์การพัฒนาบริหารจัดการแล้วทำอย่างไรองค์การนั้นสนับสนุนเรื่องการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง จะไปฝึกอบรมตั้งแต่สามวันครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยหลังจากนั้นเราจะเอาความรู้ต่างๆมาแบ่งปันให้กับทุกท่านที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมโดยเฉพาะว่าในเรื่องของการดำเนินการกิจกรรมความสัมพันธ์ของพนักงานโดยภาพรวมทั้งหมดท่านผู้ชมครับ สิ่งงดงามเช่นนี้เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เดือนมหามงคล วันมหามงคลวันพ่อแห่งชาติขอน้อมรับแล้วก็ขออัญเชิญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้น อยากจะบอก กับทุกท่านนะครับว่าเรามี คุณพ่อคุณแม่เรามีผู้อุปการะคุณเรามีผู้มีพระคุณกับพวกเราอยากให้ทุกท่านนั้นเชิญชวนประชาชนคนไทยทั้งหมดนะครับกลับไปเยี่ยมบ้านกลับไปกราบไหว้กลับไปบูชากลับไปสักการะ ถึงท่านจะอยู่ไม่อยู่ก็แล้วแต่เราเป็นลูกนะครับเราควรจะต้องกลับไปเพื่อไปกราบไปไหว้หรือดลจิตดลใจนะครับแล้วก็ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับโดยบันดาลดลจิตดลใจให้กับประชาชนคนไทยทั้งหมดนะครับให้มีความสุขมากๆสำคัญยิ่งครับ อย่าลืมนะครับ อย่าหยุดยั้งอย่าลืมนะครับเรามีวันนี้ได้เพราะเรามีพ่อหลวงของคนไทยครับ
เรา จะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชน ชาวสยาม
ทุกบ้านทุกถิ่น ทุกเขาทุกดอยทุกดง
ทุกเหวทุ่งนาไพรพงทุกเขื่อนคลองที่ทุกทน
หากแผ่นดินนั้นเป็นไทยเสด็จไปถึงทุกชั้นชน
ดังสายฝนโปรยปลายคลายทุกแขน น้ำพระทัยกว้างใหญ่มหาศาลทรงงานไม่เคยว่างเว้น
พระราชทานความร่มเย็นด้วยแนวคิดอันยั่งยืน
พระองค์ทรงเป็น ตาน้ำของแรงบันดาลใจ
ยามทุกข์ยามท้อเมื่อใดพระราชนิพนธ์สอนสั่ง
เมื่อตกลงไปในน้ำอย่าหมดทางอะไร จะถึงฝั่ง
จงว่ายไปด้วยพลัง ว่ายด้วยธรรมของความเพียร
แม้ยามใดบ้านเมืองจะมืดมนเหลือแต่หนทางเดินที่วนเวียน
พระราชดำรัสดังแสงเทียน
ส่องให้เห็นถึงปลายทาง เรา จะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์ แห่งมหาชน ชาวสยาม
ทุกย่านทุกย่อมย่อมมีบางความแตกต่าง
ศาสนาผู้จาท่าทางวัฒนธรรมท้องถิ่น
หลากหลายในชาติเชื้อพันธุ์มารวมกันบนแผ่นพื้นดิน
จงรักต่อพระภูมินทร์และแผ่นดินนี้
แม้ว่าความแตกต่างจะมากมายแต่ในใจยังรักและสามัคคี
หนึ่งคำที่ทำให้คิดดีคือมีนายหลวงองค์เดียวกัน
เรา จะครองแผ่นดินโดยธรรม
ครองแล้วทรงครองแผ่นดิน ครองหัวใจไทยทั้งแผ่นดิน
ชาติทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทุกดวง เราพ้องคนไทยจึงมารวมกันเปล่งเสียงจากใจถวายพระพร ทรงพระเจริญ